สบายดีพ่อแม่พี่น้อง พบพ่อกับซ่องน้องนัดเด้
สบายได้ดีสบายดีพี่น้องโอ้มาเก็บเห็ดปวกเด้อมื้อนี้พ่อใหญ่พ่อใหญ่จอยเห็นเห็ดปวกออกมาหน้าเห็นเห็ดป
อท่านผู้ชมเอ้ย
อืม
วกพี่น้องเอ้ย
พ่อใหญ่จ้อยนี่
นี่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 
มาน
นี่นี่นี่ นี่
เออ
งานพูน
เอาพ่อใหญ่จ้อยจิ้มเลยจ้า
งาน มามามาพ่อใหญ่จอยจะจิ้มเบิ่งเด้อบัดนี้เด้อ เห็ดปวกย่างมันมาเกิดยามนี่
ชี้เข้าไปใกล้ๆ
นี่นี่นี่เห็ดปวกพี่น้องเอ้ยพญาจอยสิจิ้มได้บาดนี้
เก็บเลยพ่อ
ข้างดอกบ่ใหญ่เนาะ
เออเห็ดปวกยามนี่มันใหญ่ดอก เฮ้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 ว้าวตกปวกน้ำแกง
อืมมีปอน้ำแกงบ่พ่อ
นี่นี่นี่น้ำตาลเนี่ย
อืม ดอกใหญ่
อืมอืม
อืม
หากก็บ่ยาวปานใด
อืม มันโค้งเลยทั้งหลุมมันโค้ง
อืมปวกอยู่ตื้นเลย ให้ท่านเอาบ่ได้เก็บบ่
บักละลายหนึ่งท่านผู้ชมเอ้ยยังยังยังบ่ได้เก็บ อ่าเพราะทั้งหลังจะนั่งสงบ
เรียกกันเรียก
หลายหลายน้องนัดบ่ได้มาเด้
น้ำตาลมา ขายมาเด้อ
อ น้องนัดเพิ่นบ่ได้มา
อ๋อโตพี่น้อง
เพิ่นใหายสนีเอากล่องมาเลยเนาะท่านผู้ชม
ยอดบากใหญ่พอ
ยังจะให้ปวกเขาเนาะ
ได้เลยผ่านเลย
นี่พอนี่
โอ้ขาเลย
นี่เห็ดปวก หลายหลาย
พี่ทางนี้นี่
สนีก็เลยเอากล่องมา
นี่นี่
เออจิ้มเลยพ่อ
นี่
โอ้มันอยู่ในตามใบตองเนาะ
อืม
จิ้มเลยจ้า
บางทีเราบ่เห็นใบใบตองมันปก
แม่นใบตองมันโปก
อืม
ดอกเนาะ
น่าก็เกิด
นี่อันนี้ก็สองดอก ตูม
โอ้อันนี้กำลังงัด
บาน
มันจะจอยกำลังงัดขึ้นเลยแน่
เป็นไงจ่อยคือเพี้ยนดอกบานมันเนาะ
อ๋อ
นี่เห็นมุมตัวนี้แหละเห็นตัวละลาย
ไม่เห็นมันเป็นในเนี่ย
เห็นตัวนี้แล้วก่อน
เพราะว่ามันเคยออกเนาะคันบ่เห็นก็ว่าบ่
ผูก ผูกงัวไว้แล้วก็ไกลก็ไกลแล้วออกมาเสียงัวมาบ้าน
โอ้ยมันกำลังขุดดิน
แล้วเลี้ยวเข้ามา
ป้าท่านผู้ชมเลย นี่จ่อยนี่โอ้ยสมัยเรา สมัยเราดูละมันอะไรใดเราเห็นแต่เด็กแต่เดินนี่
แอน
เดี๋ยวดอกค้างมือ
นี่
อืม
นี่
อืม
เออเสียมไปบ่ได้พี่ เอาตัวนี้ก่อน
น้องตาลไปหาใส่เสือแล้วไปน้ำเอื่อยเด้อ เอื่อยสิพาหลอกน้องเพิ่น นี่นะในกอไผ่ซองกอในหน้าไอ้ตาล
อืม
ก่อนเขาเคยเอาตะกี้เขาดำหน้าแล้วเขาเล่นไปเอาค่ะ
อืม
ว้าท่านผู้ชมแล้วก็ก้นพายเฮานี่นะ
อืมแม่นก็ชาร์จบอดตรงเก่าอันนี้เถอะ
อืม
อ๋อแต่จะจิ้มบ่ได้มันค่าหางใหม่
กำลังพ่นดินปลูปลูอยู่ท่านผู้ชม
อ่ะเขาเลย
อ้า
ตัวนี้บัด
มีเป็น
อ
พอจะจอืยสิงานได้บัดนี้
ม
อืม
อ๋อ
อืม โอ้โธ่เห็ดปวกพี่น้องเอ้ย เห็ดปวกออกเดือนแปด
อืมยามยังออนไลน์อยู่ได้ยัง
อืม โอ้ยเป็นพุ่นแล้วบาดนี่
เกี่ยวนี่
อืม
พี่น้องเอ้ย โอ้ยเสียดายเลย นะไปทางนั้นเลย
เนี่ยมันงัดงัดทมเลย
นะในมือเขี่ยออกไปเลยอีพอน โอ้โหลายเท่ลายว่าชมเป็นลายบนหูตาป้า สนุกสนุก
อ๋อเป็นแบบหัวปวกเนาะ
อืม
ปวกเป็นจุ่มเป็นจุ่ม
มันเคยออก
ฉันละไก่มาเขี่ยเนี่ย
อ่ะ
ยังออก
เคยออกปีกายเขาก็มาเอากับเอาในกกเป่านี่พอ
มันออกครับ
กกเป่ามันยังบ่เห็นเติกมึงเบิ่งเด้อกกเป่า
พวกเป่าบอกเนาะปีนี้
นี่นี่โพดนี่เนี่ย แต่เก่ามันออกในโพดกกเป่า แต่เก่าเขาก็เอาไม่แห้งมีแต่อันใหญ่ๆได้ในกกเป่าอันนี้ปวกออก แม่บักซุกมันก็เคยเอามันมาหลอกเลย แต่มันบ่เห็ดปวก หมูใหญ่เนาะ
นู่นใหญ่ครับ
อืมอืม ยุ่งบอกกินบ่ลัง พอเคลียร์เคลียร์ตรงนี้ใบตอง เออเออ นี่บ่
นี่มีอยู่เดมันกำลังผล
ใช่
นี่
เออนั่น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 มัน
อืม
สองสามดอก
เหงา
พี่ดอก
อืมพอเก็บเห็ดไปเลย คือได้ยินเสียงโหลดมาทางนั้นอีกพอ
รถ เจ้าเอาเลย
พอเข้ามานะแม่พ่อ
มันหนังอะไรนี่นะ
รถไฟเนาะ แค่นี้ก็ยังห่างนะ
จี้เขาไก่นะกูสิถ่าย เออจี้เอานะ ว่าพญาจอยเป็นคนงัด งัดเข้าไปค่ะงัดเข้าไป ใหญ่เฮา <coughs>
นี่ขาดซ้ำโอ้ยเสียดายเด้
อืม
นี่
เอ้า อืม อืม ทมไหวพอปวง อันนี้มันสิออกกูปีเด้อท่านผู้ชม ออกกูปีเลยบ่อนนี้นะบ่อนเคยออกก็คือออกกูปีอ้า อืมมีดอกจุ่มๆงามๆอืม มีดอกงามๆเลย
โอ้พอนี่
นั่นดอกบานก็มี
พอเห็ดมันหายปะ โอ้ อันงามๆ
มื้ออื่นนี่บานแน่เนาะคันมันบ่เห็น
บ้านนะ
บืนบ้านเบิดนะตัวสิเห็นอยู่บ่บืนบ้าน
อ๋อจุ่มๆกัน
อืม
มันบ่หลายจุ่ม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จะดอกงามๆ
อืม
โอ้
ปลูปลูไปเลย นี่จะเห็ดแล้ว น้องนัดเพิ่นบ่สำบายเพิ่นปวดหัว ก็เลยบ่ได้มาถ่ายเด้อท่านผู้ชมเอ้ย เจ้าว่าเพิ่นสิเป็นไข้เลือดออกก็บ่จักหรือว่าไข้ยุงก็บ่จักเพราะน้องนัดเพิ่นเคยเป็น สิได้พาเพิ่นไปตรวจหาสิไปพาเพิ่นไปหาหมออยู่ท่านผู้ชมเอ้ยไปตรวจเบิ่ง ไปโรงหมอเลยบ่พอ หรือว่าไปคลินิกเขาเจ้า
ทีนี้ไปก่อนว่า
คลินิกมันจังไวเนาะ
อืม มาตกไปน้อง โอ้ โอ้ย
ดอกใหญ่
โอ้
อันนี้ในกระตา ดอกงาม
เวทดอกน้ำตาลบ่เห็น
โอ้
เวทดอก โอ้ข้าไม้ตัวนี้
เนี่ยดอก
ไม่งามใหม่นะพ่อ
งามมาก
โอ้เอาบ่ได้
โอ้นี่นี่นี่มาจิ้มทั้งมือเจ้าพี่
กดเอา
นี่แต่อันใหญ่ๆท่านผู้ชม อื
เบิดแล้วบ่พี่น้อง
ม นี่นี่พ่อนี่
โอ้
ตอนนี้กำลังไปหาต่อตอน หาเห็ดหน่อยหาต่อ
หาเห็ดต่อ หาหลอกเบิ้งว่าสิมีหรือบ่มี อ้า เป็นห้อยงูอ่ะ
ง่วงก็จะปล่อยในเดินเลย
โอ้ เนี่ยเขาจับปล่อยให้ดู
เฮ็ดหยังคะนี่
ไม่ใช่ฮะ
ดอกขาวๆ
เห็ดปวกไก่น้อย
เห็นบ่
แม่เห็ดปวกไก่น้อย นี่นะนี่เห็ดปวกไก่น้อยออกเต็มเลย
บ่เอาบ่
โบ พี่พี่มันออกเต็มเลยนี่จุ่มจุ่ม
มันดอกน้อยพุ่น
เห็ดปวกไก่น้อยออก
อ๋อตัว อันนี้ก็เห็ดปวกคือกันมันหักดอกน้อย ส่องหายังเห็นบ่
ท่านผู้ชม
ได้หลายบ่
ได้พอแกง เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยุง
อืม
ยุงไรยุงไรยุงไร ได้พอแกงท่านผู้ชมอะไรคลิปนี้ค่ะก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องนัดเด้อท่านผู้ชมเพราะว่าน้องนัดตอนนี้นะเพิ่นอาการหนักเลยปวดหัวลุกบ่ได้เนาะเมื่อเนี่ยก็สิพา สิพาน้องไปหาหมอเนาะสนี่ก็สิเมื่อก่อนเด้อท่านผู้ชมสบายดี